สรุปงานเปิดตัวของทางค่าย Apple เมื่อวันก่อนนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อะไรดีอะไรว้าว ไปดูกันเลยจ้า เริ่มกันที่ iPad Pro รุ่นใหม่นะครับ ที่เขาก็จะมาพร้อมกับชิป M1 ที่จะเข้ามาประจำการบน iPad Pro ตัวนี้นะครับ ส่วนของหน้าจอนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับ Liquid Retina XDR สำหรับรุ่น 12.9 นิ้วนะครับ แล้วก็ Liquid Retina สำหรับรุ่น 11 นิ้วครับ สำหรับ CPU นะครับ ก็จะเป็น CPU แบบ 8 คอ ซึ่งใช้พลังงานต่ำ แต่ความไวระดับ Fast 9 เลยนะครับ ด้าน GPU แบบ 8 คอนะครับ จะให้ความเร็วเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 40% นะครับ เรียกว่าสายเกมเมอร์นี่แฮปปี้แน่นอนนะครับ สำหรับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะให้มาแบบจุใจถึง2 เทราไบต์เช่นเดียวกันครับ สำหรับกล้องหน้า Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซล ซึ่งเขาจะให้มุมมองกว้างถึง 122 องศา แล้วก็มันจะเหมาะกับการ FaceTime แบบสุดๆเลยครับ สำหรับราคาของเจ้า iPad Pro นะครับ รุ่น 11 นิ้วจะอยู่ราคาเริ่มต้นประมาณนะครับ 27,900 บาท แล้วก็ 37,900 บาทสำหรับรุ่น 12.9 นิ้วครับ มาถึงเจ้า iMac กันบ้างครับ ซึ่งคราวนี้เขามาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็มีสีสันให้เราเลือกถึง 7 สีนะครับ เรียกว่าถ้าชอบสีเงิน สีม่วง สีแดง สีเขียวอะจัดไปเลยจ้า สำหรับหน้าจอเจ้า iMac นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอถึง 24 นิ้วนะครับ ความคมชัดของเขาจะอยู่ที่ Retina 4.5K ไมโครโฟนเสียงคุณภาพระดับสตูดิโอ แล้วก็มีลำโพงรอบทิศทางด้วยครับ สำหรับเรื่องสีและราคานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูที่หน้าจอเลยนะครับ สั้นๆกันกับเจ้า iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini กันบ้างนะครับ มันเป็นสีม่วงสีใหม่ครับ ถามว่าว้าวไหม ค่อนข้างนะ ผมว่ามันสวยเอาเรื่องเลย ซึ่งเขาก็จะวางจำหน่ายในไทย 30 เมษายนนี้นะครับ ส่วนใครใจร้อนทนไม่ไหวอยากได้สุดๆ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บได้เลยจ้า ต่อกันเลยครับกับเจ้า AirTag นะครับง่ายๆเลยมันคือตัวช่วยเราในการหาสิ่งของนะครับเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ติดตามก็ได้นั่นแหละแค่เราเอาไปแปะกับสิ่งของที่เราต้องการนะครับส่วนใครจะเอาไปตามหาคนที่บ้านหายนี่อันนี้แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านนะครับ สำหรับราคานะครับถ้า 1 ชิ้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 990 บาทนะครับแล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ยเป็นแบบแพ็คก็ 3,390 บาทนะครับ ไปต่อกันกับเจ้า Apple TV 4K นะครับช่วงนี้ก็มีทั้ง Work from Home นะแล้วบางคนก็อาจจะต้องอยู่ติดบ้านกันมากขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันก่อนเลยจ้า ส่วนของรีโมทนะครับดีไซน์เขาก็จะค่อนข้างสวยงามเรียบหรูนะครับดูแล้วเห็นเลยว่าใช้งานง่ายแน่นอนครับแล้วก็ย้ายคุณสิริไปไว้ด้านข้างให้เราใช้งานสะดวกลงตัวมากขึ้นด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของใหม่จากทาง Apple แบบคร่าวๆก่อนนะครับส่วนใครอยากชมแบบเจาะลึกนะครับยังไงก็กดติดตามเราไว้หรือสำหรับสายอ่านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ